สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับที่ ติดตามรับชมช่อง RiderMod-x Gaming นะครับ ก็วันนี้นะครับก็หลังจากที่ผมได้รีวิว แนะนำนะครับเกม Dungeon Hunter Champions นะครับ ไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแบบซีเรียสโหมดซีเรียสเอาจริงเอาจัง เพื่อให้พี่น้องได้ดูว่าผมเล่นเกมนี้เป็นยังไงนะครับ จะได้รู้ว่ารู้สึกยังไงที่ได้เล่นเกมนี้นะครับ เพราะเกมนี้เนี่ย มันมีเขาเรียกว่า มีโหมดหลากหลายให้เราเล่นนะครับ เราจะเล่นแบบ ROV ก็ได้ หรือว่าเราจะเล่นแบบฝ่าด่าน ตะลุย dungeon ถล่มบอสก็ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันมีให้เราเลือกหลากหลาย ที่จะเล่นเราจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่ถนัดของเรานะครับ แต่ผมก็จะ อาจจะมาลองเล่นในแบบ เป็นการประจนภัยนะครับ ไป ฝ่า dungeon ก็คือฝ่า พอไปถึงบอสต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ดูเนาะว่ามันจะมีที่ผมเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็คือ การผจญภัยเนาะ ทีนี้นะครับผมก็เล่นไปแล้วประมาณ กระดานแรกนะครับ ก็ผ่านไปละกระดานที่2ก็ผ่านไปละ กระดานที่3นี่นะครับก็ เราทำภารกิจเรียบร้อยละทีนี้ก็มาถึงกระดานที่4เนาะ กระดานที่4นี่ก็ ผม ก็ลองเล่นไปอีกนะครับ ไปอีกด่านแรกนี่ผมผ่านแล้วนะ แต่ว่าผมจะย้อนให้พี่น้องได้ดูแล้วก็ได้เล่น ได้เห็นว่าการ ตะลุยฝ่าด่านผจญภัย dungeon เป็นยังไงนะครับ ผมจะเริ่มจาก กระดานที่4เนาะ ก็จะเล่นให้พี่น้องที่รับชมได้ดูนะครับ ว่า เล่นโหมดซีเรียสเอาจริงเอาจังเนี่ย เล่นกันยังไงเนาะโอเค ผมจะกด ด่านที่1นะครับ ก็คือ ในเกมเนี่ยก็จะมีอะไรว่าสายฟ้านะครับที่เป็นไอเทมนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปเล่นเราก็ต้อง เสียไอสายฟ้านี่แหละครับ เราต้องเสีย ประมาณ3หน่วยนะครับผมจะ กดเข้าไปนะครับ แล้วผมจะลองเล่น ด่านนี้ให้ดูเนาะ ผมก็เสียไป3ไอเทมนะครับ อันนี้เป็นการผจญภัย dungeon กระดานที่4เนาะ แล้วผมก็จะลองเล่นผ่านด่านให้ดู นะครับ แบบจริงๆจังๆเอาเล่นเอาจริงเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค แล้วเขาก็จะมีเพื่อนๆที่คอย support เราอยู่ข้างหลัง ประมาณ3คนนะครับ แต่เป็นพวกนี้เป็น AI นะ เป็น AI นี่นะครับ โอเค มันก็จะต่อทางมาให้เรา ผมจะเล่นต่อไปละ ก็จะไม่รอละ นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ ก็บางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ support AI เนาะ AI ก็จะพลังของ AI ก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็จะไม่ support AI เนาะ <laughs> โอเค นี่นะครับ แล้วก็มาเติมพลังหน่อย โอเค โอ้อีกละ นี่ครับ โอเค เราเจอบอสแล้วครับ แล้วก็ อันนี้เป็นบอสย่อยนะ อ๋อ โอเค นี่นะครับ นี่ครับ เอาให้ตายเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องเกรงใจเนาะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ไปเลยครับ อันนี้ด่านแรกนะครับ ผมก็ผ่าน ให้ดูเนาะ นะครับชัยชนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เดินไปตามกระดานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัล นะครับ ก็ไปอีกนะครับ ไป กระดานที่2โอเคครับ ผมจะไปที่กระดานที่2เนาะ ต่อสู้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับว่า เป็นตัวก๊อปเรานะครับ ก็จะแข่งขันว่า ถ้าเราคิวได้เยอะๆ เกินกว่าตัวก๊อปตัวเนี้ย ก็คือเราก็จะสามารถผ่านด่านต่อไปได้นะครับ เรา มาลองกันเลย นะครับ ผมต่อสู้ละ โอเค อันนี้เราต้องเหมือนกับว่าเป็นการแข่งกันเนาะ แข่งกันคิวนะครับ ไม่ได้คิวกันเองนะ ก็แข่งกันคิว ใครชนะ นะครับ ใครคิวได้มากกว่า คนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะนะครับงั้นผมก็ต้อง พยายามที่จะคิวให้ได้เยอะๆนะครับ ผมเคยเล่นไปแล้วนะรอบหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ผ่านเนาะ ต้องพยายามอีก ความยากมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ มาแล้วครับ คู่แข่งเรา โอเค เริ่มเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ โอ้โห ยากมากเลยครับ นี่ครับ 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 โอ้โห เราตามหลังสองเลย โอ้โห คือเขาก็แย่งคิวเราเนี่ยแหละครับ พยายามตัวเล็กๆก่อน โอ้โห เขาก็ไป8ละ นี่ครับ โอ้โห เรา3เขา12 ไม่ไหวครับ เอางี้แล้วกันผมจะไปแย่งเขาแล้วกันนะไปแย่งเขา นี่ถ้ามันเล่นตรงไหนเราก็แย่งตรงนั้นนะครับ นี่ครับ โหเราไปไม่ถึงไหนเลย มันเล่นเล่นเอาตัวเล็กๆก่อนเนาะตัวใหญ่ๆก็ไม่ นี่ครับ สะดุดซะละ นะครับเดี๋ยวเราตายนะ สงสัยผมต้องเล่นใหม่แล้วเนี่ย นี่ครับ มัน3-3แล้วมันเล่นล่อตัวเล็กๆก่อนเนาะ เราจะได้ไปเสียเวลาตัวใหญ่ๆนี่แหละ นี่ฮะ เสียเวลากับตัวใหญ่มันก็ฉลาดนะ AI แป๊บเดียว ตัวเล็กๆครับพยายามทำตัวเล็กๆให้ตายก่อน นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะมันต้องเล่นตัวเล็กๆก่อนนะผมก็ลืมไปนะ เอาตัวเล็กก่อน ไปเสียเวลาไอ้ตัวใหญ่ๆนี่แหละ โอ้ยากกันนะเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆครับ ครับ แต่เล่น เอาใหม่นะครับเอาใหม่ <laughs> ผมก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ก็จะมีการแนะนำตัวละครเนาะ ในเกมนี้ก็จะเชียร์ให้เราไปซื้อนี่แหละนะครับแล้วก็เสียเงิน อะไรประมาณนี้ต้องไปซื้อคูปองแล้วก็เสียเงิน อะไรประมาณนี้แหละครับ ผมก็จะรู้สึกว่าผมจะรู้เทคนิคแล้วนะว่าเราจะ คิวให้ได้เยอะ ยังไงก็คืออย่าไปเล่นตัวใหญ่ก่อนเนาะเราเล่นตัวเล็กก่อน นี่ฮะไอตัวใหญ่มันทำให้เราเสียเวลานะอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ ต้องตัวเล็กนะฮะตัวเล็กตัวเล็กไว้ก่อน นี่ฮะตัวเล็กตัวเล็ก นี่ฮะตัวเล็กไว้ก่อน ตัวเล็กมันจะคิวง่ายครับ นี่ฮะ นี่ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ โอ้โหตามหลังละ นี่ฮะ เข้าใจแล้วผมเข้าใจเพิ่งจะเข้าใจเมื่อกี้นี้เองต้องเอาพยายามเอาตัวเล็กให้ได้ก่อนเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะตรงตัวเล็กเท่านั้นนะครับ ไม่ฮะตัวเล็กต้องพยายามตัวเล็กฮะ จะเอาตัวใหญ่ เนี่ยอ๋อมันฉลาดตรงนี้แหละครับนี่ฮะ นะฮะตัวเล็กไว้ก่อนโห นำหน้าเราละ <laughs> นี่ฮะเราพยายามตามเขาให้ได้ ครับอย่าไปเอาตัวใหญ่ก่อนนะ นี่ฮะเอาตัวเล็กก่อน มันจะตามหลังเขาได้ โหนี่ยากเหมือนกันนะครับ โห26ละ
System shut down. System shut down.
โอ้ ทางไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ เอาตัวเล็กก่อน นี่ฮะตัวเล็กนี่แหละครับที่จะ ทำให้เรานำแต้มนะครับ โอ้แพ้จนได้ครับ <coughs> สงสัยเราจะต้องเปลี่ยนแชมเปี้ยนแล้วล่ะครับ เอาตัวอื่นเอาตัวไหนดี เอา ตัวพัดแล้วกัน นี่ก็ได้ครับ เปลี่ยนแล้วครับเราจะเอาตัวไหนดี
Be mine.
ไม่เอาเอาตัวนี้ดีกว่า
Have my aid.
เพราะว่าอันนี้มันเลเวลเยอะที่สุดนะฮะ โอเค
Balance must be maintained.
จะเริ่มกันนะครับ เราลองเล่นตัวนี้ก่อน นะครับโอ้โหศัตรูเราเอา2ไปแล้วอะ
Waters Waters of life.
เพราะว่าตัวไมนัสน่าจะดีกว่านะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับ
Shut down the enemy. System shut down. Be healed.
เราเพิ่ง จะคิวได้
System shut
นะครับ
Waters
เพิ่งจะคิวได้ตัวเดียวเอง <laughs> แต่ตัวนี้มันดีหน่อยแต่ว่ามันจะมีคิวให้เองนะ
Waters of life.
ไม่ต้อง
System shut down.
เพิ่งจะได้ตัวเดียว
Be healed. System shut down.
ครับโอ้โห
System shut down.
เพิ่งจะได้2
Waters of life.
โอ้ยแพ้หลุดลุ่ยแล้วครับคราวนี้
System shut down.
แพ้ครับแพ้ <laughs> สงสัยต้องเอาตัวเดิมเนาะ เปลี่ยนแชมเปี้ยนดีกว่าครับ เราไม่เอาละทีนี้เราจะเอาไมนัสเหมือนเดิมว่ามันมีโอกาสสูงที่เราจะได้ชัยชนะเนาะ ครับก็ลอง อันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ผม <laughs> จะลองเพราะว่าด่านนี้รู้สึกว่ายากอยู่นะด่านนี้ นะครับกระดานที่4มันจะอัพความยากไปตามกระดานเนาะไปตาม ด่าน ที่เราเล่นนะครับ แต่นี้ผมว่ามันยากสุดแล้วล่ะ นะครับก็ต้องคิวให้ได้เยอะๆครับก็คิดว่าเทคนิคก็คือ ฆ่าตัวเล็กๆให้ได้มากที่สุด นะครับ มาละ ขออีกรอบนึงนะครับ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนไปเล่นโหมดอื่นนะครับ ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ต้องฆ่าตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆให้ได้มากที่สุด นี่ฮะ นี่นะฮะต้องฆ่าตัวเล็กๆนี่แหละครับให้ได้เยอะที่สุด นี่ฮะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปอัพ skill เนาะ ให้มัน combo หรือว่า damage เยอะๆหน่อยนะครับเพราะผมก็ นี่ฮะ ไปเสียเวลากับไอ้ตัว เล็กๆนี่แหละครับ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับมันจะถ่วงเวลาเราไว้ คิดว่า นี่ฮะเราก็จะอัพหน่อย โอ้โห โหได้13 <laughs> ต้องคิวตัวเล็กๆก่อน ผมก็เพิ่งจะได้18ครับโอ้โห30ไปละ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ damage ของผมด้วยที่ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ นี่ฮะ มันทำให้ช้านะครับต้องไปอัปเกรด ตัวละครซะหน่อยละ โอเค ไม่เป็นไรครับก็ เดี๋ยวจะต้องไปอัปเกรด เวลาก็จำกัดให้เราแล้วเนาะ ได้แค่22เองอันนี้ก็เต็มที่แล้วเนาะ ใส่ต้องได้เวลาไปอัปเกรด damage นะครับที่เมนูนี่แหละครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะไปเล่นอีกโหมดหนึ่งก็ได้ครับโหมดถล่มบอส อันนี้การผจญภัยเนาะ มันจะมีรางวัลให้เราผมเอาเที่ยวนี้น่าจะเอาปีศาจ เนี่ยปีศาจกระทิงทองนี่แหละ ครับอาจจะลองเราลองสู้ดูเนาะ ลองสักครั้งหนึ่งนะครับ บุกถล่มบอสนะครับราชา อะไรนะราชากระทิงทองอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะมา เล่นกันแล้วนะครับ ฆ่าลูกกระจอกพวกมันเสร็จก็น่าจะผมคิดว่าน่าจะ ก็ เดี๋ยว มาละ นี่นะครับช่วยกันฆ่าครับแป๊บเดียว ไปยัง นะครับ มาละ นี่แน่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 นะครับอันนี้มีเพื่อนเรามันก็จะทำให้เรามันง่ายขึ้นนะ การ โอ้โหตายละเราติดอยู่ใน นี่ฮะ โอเค มาละ บอสมาแล้วครับ โอเคครับเราก็ต้องน่าจะช่วยกันลุมสกรรมเนาะ ไอ้ฮะไอ้ฮะ มันจะมี ไอ้ฮะ จะผ่านไหม เราต้องฟันไปเรื่อยๆต้องใช้ skill ยังไม่ได้เลยครับ นี่ฮะ ตาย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  ไม่ฮะ โหตายละตายละ <laughs> ไม่ฮะ ไม่ฮะ ฟันไปเรื่อยๆครับฟันไปเรื่อยๆ โอ้โห ตั้งใจจะไปอยู่ใน โอเค ถึงเวลาแล้วครับโอกาส ไม่ฮะไม่นี่ฮะ จะสำเร็จไหมสำเร็จไหม นี่ครับ นะครับเพื่อนๆเราก็ <laughs> ล้มหายตายจากทีละคนละ นี่ครับไปละโอ้โหตายละ โหยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ โอ้ เราอาจจะเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ลองพยายามกันใหม่เนาะ นะครับดูเวลาหน่อยโอเค ครับขอเล่นอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเรา คงต้องไปที่เมนูแล้วก็อาจจะต้องไปอัปเกรด damage ของเรานะครับสามารถอัปเกรดได้อัปเกรดเกราะ อัปเกรด ประมาณนั้นแหละครับก็ต้องแต่ผมก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรมากมาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็จะมาเล่น ให้เพื่อนๆได้ดูแบบ เล่นเอาจริงเลยเนาะ นี่นะครับก็ไม่เกรงใจ <laughs> โอเคครับนี่ฮะ นี่ฮะ นะครับ นี่ฮะ อือหือ นะครับเล่นให้ดูเลย มาอีกแล้วลูกกระจอกมันนะครับนี่นี่นะครับ นี่นี่ อันนี้น่าจะเป็นบอสมาละ ตัวบักเอกเลยครับ นะครับเราก็พยายามที่จะ ลุมเลยครับกิจกรรม ไม่ฮะ ครับ skill เราก็โอ้โหช้ามากเลย ก็เดี๋ยวเลือดนะครับ เดี๋ยวจะใช้ตอนหลังๆแล้วกัน โอ้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว
Be healed.
นะครับ นี่ฮะ เลือดเหลือน้อยแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะอีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียว นะครับ พยายาม ให้ได้นะครับ <laughs> นี่ นะครับ มันจะไม่ยอมแพ้นะมาละ
Waters of life.
ครับโอ้โหเที่ยวนี้น่าจะได้ไหม โอ้โห ไม่เป็นไร ไปฮะอีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียว โอเค ชนะแล้วนะครับโอ้โอเค แม่พยายามไปพยายามมาก็ได้รับชัยชนะ นะครับ ก็จะได้ไอเทมหลังจากที่ ครับ หลังจากที่เล่นไปนะครับ โอเค ผมจะ เข้าเมนูก่อนเนาะ เมนูหลัก ก็คิดว่าจะ cast เล่นให้ดู แค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะไม่เล่นยาวนะ โอ้23 นาทีแล้ว ครับ เดี๋ยว ก็จะนานไปนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อได้นะฮะ โอเคครับ ก็ วันนี้นะก็จะมาเล่นแบบซีเรียสจริงจังให้ เพื่อนๆทุกคน ที่ได้ดู หลังจากที่ รีวิวแนะนำไปแล้วเนาะแล้วก็เราก็ มาเล่นกันให้ดูจริงๆจังๆเลย ก็นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป อะไรนะเล่นDungeon Hunter Champion สำหรับเกมนี้นะครับก็สนุกมากแต่ก็ มันมีข้อจำกัดก็คือว่าถ้าเราได้รางวัลได้ไอเทมมาเยอะๆเราก็ต้องเอาไปอัปเกรดตัวละครของเราเนาะ ให้มัน มีประสิทธิภาพในการฝ่าด่าน นะครับเวลาทำ damage เพื่อจะผ่านด่านมันก็จะเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ครับ โอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ